นักเรียนมาดูการบวกทศนิยมนะครับ การบวกทศนิยมเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ การบวกทศนิยม วิธีการก็คือให้นักเรียนตั้งจุดให้ตรงกันแค่นั้นเองแล้วนักเรียนก็บวกได้เลยเช่นครูมี 1.523 ใช่ไหม 2.414 แล้วเราก็ตั้งจุดให้มันตรงกัน แล้วเราก็บวกเลยครับปกติ3บวก4ได้7 2บวก1ได้3 5บวก4ได้9 1บวก2ได้3ก็ได้ 3.937 เนี่ยจบ โอเคไหมการบวกทศนิยม โอเคไหมครับอ่ะมาดูต่อ บางทีนักเรียนเจอ 2.345 5.01 ถ้าเกิดเราต้องการบวกกันนะครับต้องเอา2ตัวนี้บวกกันทำไงนะครับนั่นเลยก็ด้านหลังเนี่ยเราสามารถเติมศูนย์ได้นะครับเราก็เติมศูนย์เข้าไปนะเพื่อให้มันเลขมันตรงกันตัวนี้ก็มีจุด5บวก0ได้5 4บวก1ได้5 3บวก0ได้3 2บวก5ได้7ก็จบเห็นไหมเพราะการบวกทศนิยมนะครับหลักการก็คือเราต้องพยายามตั้งจุดให้ตรงกันง่ายไหมดูอีกสมมติว่าครูมี 25.257 บวกกับ 3.1 พอละนั่นเลยก็ตั้ง 25.257 แล้วก็ตรงนี้ก็ 3.1 เห็นไหมจุดตรงหลังเลข1ตรงนี้ถ้าไม่มีเลขอะไรเลยเราใส่ศูนย์ได้นะครับเราก็ใส่ศูนย์นะด้านหลังตัวเลขเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเลยนะนักเรียนใส่ศูนย์ไปได้เรื่อยๆมีค่าเท่ากันนะครับนักเรียนจะเขียนว่า 3.1 3.10 3.100 3.1000 อย่างเงี้ยเท่ากันหมดโอเคไหมศูนย์ด้านหลังทศนิยมไม่มีความหมายนะครับนะโอเคไหมแต่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้นะครับนักเรียน 0.101 นักเรียนไปเติม 0.1001 ไปเติมอย่างเงี้ยไม่ได้เติมได้แต่ด้านหลังนักเรียนอย่าตลกนะครับแบบนี้ไม่ได้นักเรียนไปเติมระหว่างนั้นไม่ได้เติมได้แต่หลังตัวเลขไปเลยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็น7เป็น5เป็น3ใช่ไหม5บวก3เป็น8ก็ 28.357 โอเคนะ